ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มาพบกับจุ๋มในอีกคลิปนะคะ วันนี้คลิปอะไร คลิปที่เท่าไหร่เอ่ย คลิปที่ 91 นะ 91 นะคะ งานจะเป็นงาน เหล็ก SUP9 นะคะ แล้วก็เหล็กแหนบนะคะ เหล็กใบพันไถนะคะลูกค้า ฟูแท้งกับด้ามกันนะคะ งานตีล็อกขึ้นรูปนะคะ ช่วยมันตามสูตรของช่างนะคะ จะมี ชุด 1 2 3 4 จะเป็นชุดประดู่นะคะ 5 6 จะเป็นไม้พยุงนะคะ ลูกค้า ตามงานตามราคานะคะ ตามแบบนะคะ ไม่ใช่ตามขนาดนะคะ เล่มที่1นะคะ ชุดไม้ ประดู่นะคะ ลมดำนะคะลูกค้า ด้าม เหล็กนะคะ 2-3 รูนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ ชุดไม้ประดู่นะคะ ลมดำนะคะ ลำดำทั้งเม็ดเลย แล้วก็ ที่ลูกค้าเห็นแต่ละเล่มที่เป็นหวายนะคะ เรายังไม่ยึดติดนะคะ สามารถเอาออกได้นะคะ ถ้าคนไม่ชอบ ถ้าคนชอบก็ ยึดติดให้เลยนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ 12 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.4 นะคะ 2.5 เลยนะคะ 2.5 นะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ ด้ามประดู่นะคะ ทำเป็นรูนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาไปทำอย่างเนาะ ทรงนี้จะเป็น แคมป์นะคะ เล่นลายใบมีดนะคะ สัน จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามนะคะ จะอยู่ที่ 5.9 นะคะ สันตรงนะคะ อันนี้เป็นรอยอะไร ไม้ซื่อ เหมือนน้ำมันนะลูกค้า ช่วงจัดโปรนะคะ โมชั่นนะคะ ชุดนี้พร้อมฝักนะคะ นะคะ พร้อมฝักนะคะ 212290 นะคะ เล่มที่1กับเล่มที่2นะคะ มาเล่มที่2จะแจ้งราคาไว้ก่อนเลยนะคะ 2,290 นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม100ไว้ไม่ชอบเอาออกให้ได้นะคะลูกค้า ชุดไม้ประดู่ลมนะคะ ฟูลแท้งนะคะ ด้ามประกบ เล่มนี้จะเป็นทรงไอ้คล้ายๆหัวปลาดุกแน่นะคะ นั่นแหละ ปลายมันจะงมเข้านะลูกค้านี่ นะคะ สันจะอยู่ที่6มิลนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่12นิ้วนะคะ ด้ามไม้ประดู่นะคะเล่ม1กับเล่ม2ต่างกันตรงทรงแล้วก็ ไม่มีท้ายเหล็กนะคะ ฝักเขา เป็นตัวนี้นะคะ ประดู่นะคะลมไฟหวายไม่ชอบเอาออกให้ได้นะคะ เล่มที่3จะเป็นบูวี่นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามไม้ ประดู่ลมดำนะคะ ฟูแท้งนะคะด้ามประกบเนาะ ฉลุรังผึ้งนะคะลูกค้า กว้างจะอยู่ที่กว้างสุดของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 2.3 นะคะสันหนาจะอยู่ที่6มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะฝักค่ะแต่ตัวนี้นะคะ หวายไม่ชอบมาออกให้ได้นะคะ1990มาเล่มนี้ทีนี้นะคะอันนี้หวายยังไม่ยึดนะคะถ้าลูกค้าไม่ชอบก็คือว่าอะไรเอาออกให้ได้นะคะ ประดู่ลมดำนะคะ ตัวนี้จะ9นิ้วนะคะความยาวของใบมีดจะอยู่ที่9นิ้วนะคะสันจะอยู่ที่5มิลนะคะกว้างจะอยู่ที่ 2.2 หรือเปล่า 2.1 นะคะด้ามยาว 5.4 นะคะ9นิ้วนะคะ1990 ลำส่งไปทางเพิ่มอีกร้อยตัวนี้จะเป็นควานช้างนะคะ ตกลายนะคะ ใบพันไถนะคะชุดมาพยุงนะคะ 9.5 นิ้วนะคะสันหนาจะอยู่ที่3มิลนะคะกว้าง 1.6 นะคะจะเป็นชุดไม้พยุงนี้นะคะ เราจุ่มขอแก้งานตรงนี้ก็เพราะมันอยากฟิต นะ2190นะคะรวมส่ง ปลายทางเพิ่ม100ส่วนเล่มนี้ก็9นิ้วนะคะชุดใบผ่านไทยนะคะ ควานช้างนะคะด้ามกันนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ9นิ้ว สันหนา3มิลนะคะกว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ 1.6 นะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ 6.9 นะคะ1เอ้ยมันเป็น1 4 9 9 0นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100นะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมด17วันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจุ๋มนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย